วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืน AN94 ครับทุกคน มากับของแต่งสีทอง ซื้อจากตู้มาครับ เหมือนกับว่าเมื่อกี้เพื่อนเขาจะ mark ไอ้ตรงทางแยกนะ วงฟ้าเลย <laughs> แต่ผมใจร้อนนะ ลงเมืองเดิมนี่แหละฮะ มีร้านค้าให้ผมรอซื้อของเพียบเลย ก่อนอื่นผมขอลงหมู่บ้านหลังนี้กัน เพราะบ้านหลังนี้ใหญ่มากฮะ โอ้โห เจอ AN94 แล้วทุกคน เจอซองควง เอ้ย ไม่ใช่ซองควง เจอซองยาวครับทุกคน เลเวล 3เลยนะ น่าจะไม่ได้ซื้อปืนอื่นแล้วทุกคน มาตอนนี้ก็รีบเก็บของแล้วเรารีบไปดีกว่า น่าจะไม่มีคนฮะ ถ้าจำไม่ผิดของแต่งชิ้นต่อชิ้นน่าจะ 100 บาทนะ เหมือนกับจะมีคนยิงยาครับทุกคนใช่ไหม <laughs> มีคนยิงยาอยู่ข้างหน้าแล้วครับ ชาร์จสี่รออะไร ของเงียบฟังเสียงตีนแป๊บนึง เหมือนกับเสียงตีนเขาจะเงียบไปแล้วทุกคน ตอนนี้ผมกำลังหาเขานะ ก็เลยปาระเบิดหิมะเช็ค แล้วก็ไม่เจอฮะ ขึ้นไปดูดีกว่า แล้วก็โดนเขายิงสวนมานะ อยู่ขอบหน้าต่างนี่เลย <laughs> แล้วผมก็กางไอ้วอลปิดนะ แล้วเขาก็โดดลงมาเรียบร้อยฮะ โดนผมกับเพื่อน2คนลุมเลย เสร็จไป1ตัวครับทุกคน ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่800ครับ น่าจะซื้อของแต่งครบชุดได้แล้วนะ ตอนนี้ผมขอซื้อไอ้วอลแล้วก็ของแต่งฮะ โอ้ครบชุดเลยเหลือตั้ง500ฮะ เหมือนกับว่าตอนนี้จะมีศัตรูชิดบ้านเรานะ อยู่ข้างหน้าเลยครับ วงสีเหลืองมีอยู่2ตัว ผมเดาว่าน่าจะอยู่ชั้น2ป่ะชาร์จดีกว่า มีใครยิงมาไหม ไม่มีครับ นี่แน่ อุ้ยปาระเบิดมา อุ้ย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  อุ้ยหลังเข้า ผมลืมไปผมมีไอวอลแล้วทุกคน หนี เลือดเหลือ4ครับ หนีละ แน่จริงก็ตามมา มีคนตามมาด้วย ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่ง <laughs> โอ้ยผีกระสือเหมือนกัน โอเค ผมร่วงฮะ <laughs> ตายจนได้ แล้วก็เหลือเพื่อนนะอุ้ยสวย เพื่อนยิงดาวไปแล้ว เอ้า ตายไป2เลยเหรอ เพื่อนเอาเรื่องจัดฮะช็อตนี้ ดูเหมือนกับว่าเพื่อนเราจะเก็บหมดตี้เลย ไอ้หลังเพื่อนหลังยังไม่ตายฮะตัวซองควง โอ้โหหมดตี้จนได้ครับ <laughs> ไอตัวนี้ไม่ธรรมดา มีของ มาเข้าสู่เกมที่2ครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่เกาะสวรรค์ฮะ ดูจากทรงแล้วผมไม่ได้เป็นคนพาโดดนะ มีเบอร์หนึ่งเขาพาโดดครับ แต่เหมือนกับว่าเบอร์หนึ่งเขาจะพาเราโดดเมืองพีค <laughs> เพื่อนเขาหนีไป2คนละ ตอนนี้เหลือแค่ผมกับเบอร์หนึ่งครับ โอเคฮะ ตอนนี้ได้ปืนพาราเฟลมาครับอุ้ยเจอแล้ว AN ได้ปืน AN อ๋อไม่ใช่ AN นี่หว่า พาราเฟลคู่เลย อ๋อ AN นะ ปืนค่อนข้างจะขายกัน อุ้ย ฟันหัวแตกไปนัดหนึ่งฮะ <laughs> สวยฮะ ดาวไปหนึ่งตัวครับทุกคน เมื่อกี้เอามีดฟันหัวมันฟุกนะ เกือบไม่ตาย มาฮะ ตอนนี้เหมือนกับว่าเบอร์หนึ่งเขาจะโดนชาร์จแล้วทุกคน ต้องมีไปช่วยกัน อยู่เต็มตี้หรือเปล่าเนี่ย ผลปรากฏว่าตายหมดละ น่าจะเหลือตี้ฝั่งนู้นครับทุกคน เริ่มหาคนยากแล้ว ผมเลยซื้อเหรียญล่าดีกว่าครับทุกคน โอ้โห หัวแตกเลย เหลือตัวสุดท้ายของตี้เลยเนี่ย <laughs> น่าเสียดายจริงๆเลย สงสัยต้องได้ไปซื้ออีกรอบหนึ่งครับทุกคน มาล่าอีกรอบหนึ่งครับ โอ้โห มึงกับจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่เราอยู่เลย อยู่หอนาฬิกาครับทุกคน เบอร์สองเห็นนี่เบอร์สองเข้าชาร์จอย่างไว <laughs> ตอนนี้ผมกำลังจะอ้อมหลังนะ น่าจะอยู่บนหอนาฬิกาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เบอร์หนึ่งจัดไปแล้วหนึ่งตัว ผมล้านมาเพื่อนได้ตัวหนึ่ง มึงกับเบอร์สองจะโดนลุมนะเนี่ย โอ้โห เบอร์หนึ่งก็ช่วยยิงเหมือนกัน โอ้หมดตี้ไปแล้วป่ะ อ้าวเบอร์หนึ่งมันยิงคนละตี้กันนี่หว่าเออนี่ไงตัวหนึ่ง บิงเอาเข้าหัว3 เม็ดหมดตี้แล้วครับตี้นี้ เอ้ายังไม่หมดเหรอ ยิงตูดไปหนึ่งทีครับ ฟัน จากที่ผมเดาดูน่าจะเหลือตัวสุดท้ายครับทุกคน อุ๊ย เมื่อกี้มันกับมีใครยิงมาหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าผมหลอนไปเอง <laughs> มาเดี๋ยวผมไปซื้อเหรียญล่าต่อดีกว่าครับทุกคน เอ้าเพื่อนเขาซื้อเหรียญล่าแล้วครับ อยู่ในโรงงานนี่เลยครับทุกคน ถ้าเข้าไปน่าจะเจอเลยนะ ตอนนี้เพื่อนเขากำลังวัดกันอยู่ครับ ดูซิว่าผมจะได้ล้านหรือเปล่า ล้านมาได้ตัวหนึ่งครับ <laughs> ตัวตีนะ เพื่อนเขาไม่เปิดไมค์ด่าหรือเปล่าเนี่ย ผมก็เลยถ่ายโทษด้วยกันเปิดเหรียญล่าอีกรอบหนึ่งครับเพื่อจะให้เพื่อนเขานะ แต่ถ้าเพื่อนเขาช้าผมก็จะยิง เอาสี่เบอร์หนึ่งยิงเลยจัดการมันเบอร์หนึ่งอุ๊ยมันวิ่งไปหลังตู้คอนเทนเนอร์โอ๊ยมันยิงผม มันยิงผม มันยิงก่อนนะ ช่วยไม่ได้ <laughs> มันยิงผมก่อนช่วยไม่ได้ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองพีคต่อแล้วมันกับวงจะบีบไปทางเมืองพีคนะ โอเค ผมว่าเดี๋ยวเราเข้ามุ่งหน้าเข้าสู่เมืองพีคดีกว่าครับ มาดิมันก็จะมีตัวห้าว มีตัวห้าวก็ดาว <laughs> มีตัวห้าวก็ดาว ตอนนี้กับว่ามันจะเหลือหนึ่งตัวอยู่นี่ฮะ มีตีนอยู่เลย อุ้ยยิงตีนไม่โดนฮะ ตีคนนั้นเนี่ย แต่แค่แรงไม่สูงเท่าไหร่ มันเลยไม่ตึงฮะ เสร็จเบอร์หนึ่งจนได้ครับ มา เดี๋ยวเรามุ่งหน้าเข้าสู่เมืองพีคดีกว่าฮะ let's go แต่ดูเหมือนกับว่าเมืองพีคก็ไม่มีคนเหมือนกันนะ อ้าว แล้วมีคนเปิดมา ผมก็เปิดตามฮะ อุ้ย ตัวนี้น่าจะไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าแรงผมยังเป็นแรงแพลทินัมอยู่เลยเหมือนกับว่ามันจะยิงกันนะ อุ้ยมีหลังต้นไม้ด้วย ซิกแซก ซิกแซก โอ้ไม่โดน ไม่โดน เสร็จไปหนึ่งตัวครับ โอ้โหเนมเพื่อเต็มไปหมดเลย อย่าบอกนะว่าบอท <laughs> อย่าบอกนะว่าบอทเหลือตัวสุดท้ายป่ะ สวยฮะ ดาวไปหนึ่งโอ้ยยังไม่เหลือเอ้ยเนี่ยตัวสุดท้าย โอ้ตายแล้วเรียบร้อยเลยฮะ ตานี้เราเป็นแชมป์ครับทุกคน โอ้โห